สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ มื้อนี้สาวอำเภอเดชจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ลงมา เลาะฟังห้วยค่ะพี่น้อง จะพามาหาหน่อไม้คือเก่าแล้วค่ะ แล้วก็จะพามาเลาะเบิงแมงจีนูนนำค่ะพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกติดต่อกันเนาะค่ะ2มื้อค่ะพี่น้อง ดินกระซุ่มแห้งอยู่เนาะค่ะรอบนี้ ก็เลยว่าจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ลงมาหาหน่อไม้แล้วก็ จะพามาเลาะเบิงจีนูนค่ะพี่น้อง เพื่อหมานค่ะมื้อนี้สิได้อีหยังแน่เนาะค่ะก็ไปลุ้นไปส้มแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวอำเภอเดชนำนี้เด้อค่ะ ตามไปเลยจ้า นี่ค่ะ อุ้ยนี่ค่ะยาวแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ <coughs> เอาเสียมมานำค่ะ จะพามาขุดจีนูนนำค่ะพี่น้องเพื่อจีนูนลงเนาะค่ะ เพราะว่าฝนมันตกแล้ว ใส่เสียมซับค่ะ ชึบ ว้าวงามๆค่ะ นอนนี่ก็จะเอาเนาะจ้ะนี่ ทำให้เพิ่นแตกไหมเนาะจ้ะ นี่ค่ะ สองหนอจ้ะพี่น้องพี่ค่ะฝั่งนี้ก็มีนะจ้ะ เป็นหนอเตาเนาะกำลังโผล่ค่ะนี่ ค่ะ วาดขาวจั่วเลยจ้ะนี่ นอนแบบสีต้มแซ่บด้วยจ้ะนี่ นี่ค่ะขาวๆเลยจ้ะ อู้ วาด หอมหอมจ้ะ เอามีดมานำเนาะลบไปเอามีด งามจ้ะ อุ้ย นี่ค่ะ มือก็เปื้อนแน่เนาะ นี่ค่ะ ตัวแรกเป็นหน่อไม้ไผ่บ้านเนาะ อยู่ท้ายอันป่าปาล์มเจ้าของ ก็หลบมาสวนไผ่น่ะค่ะ เป็นไผ่กิมซุงนะคะ นี่ ค่ะ โอ้ งามๆ จ้า นี่ค่ะ ย่างมาฝั่งทาง ยังกำลังโผล่ขึ้นมาจ้ะนี่ ขาวๆ งามๆ เลย อันนี้บ่ทันยาวอยู่ค่ะ บ่ทันยาวอยู่ นี่ค่ะ นี่ ตัดออกจ้ะ มันเป็นขึ้นใหม่เนาะ นี่ค่ะ แหนงหนึ่ง งามๆ จ้ะ สอง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัดออกเลยจ้ะนี่ อู้ นี่ค่ะ งามๆ จ้ะ ป๊าด นี่จ้ะ ว้าว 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 แม่เนี่ย บ่ได้ สั่นแน่นะจ๊ะนี่ ค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวตัวนี้ยาวๆเนาะ เกิดอยู่กลางกอเลยจ้ะ อุ้ย นะคะ มันเกิดบ่ค่อยได้มันต้องตัดออกเนาะจ้ะ ใหม่ปรุงบ่ทันเลยจ้ะ งามแม่จ้ะนี่เนาะค่ะก่อน นี่จ้ะแหนงหนึ่งกำลังโผล่ อันนี้น้อยเกินไปเนาะ นี่ค่ะน้อยหน่อยจ้ะบ่เอา หักทิ่มค่ะแต่ว่าแหนงนี่ใส่ได้อยู่ ตรงนี้เนาะค่ะ โนดำดำจ้ะ นี่ค่ะงามๆจ้ะ นี่ค่ะอุ้ย สั้นแน่นะจ๊ะนี่ งามๆจ้ะ นี่เนาะค่ะ บ่ทันยาวอยู่ค่ะเอาไว้ก่อนเนาะ เนี่ยค่ะตัดนอนนี่เนาะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะงามๆ อุ้ย เต็มตาแล้วจ้ะนี่ งามงามจ้ะ นี่ค่ะ โอ้ยนี่งามงาม บ่เอาค่ะ นี่จ้ะ หน่อขาวขาว สองนี้งามงาม ความแตกต่างค่ะขาวสัน เป็นจังไดล่ะพี่น้อง หักจ้ะ อุ้ยขาว นี่ค่ะ ยาวแล้วตอนนี้ นี่ค่ะ หนอเตาเต็มเลยจ้ะแป๊บเดียวค่ะนี่ ตัดนอนี่นะจ้ะ ก็ต้องจงค่ะพี่น้อง เพราะว่านอเพิ่นขึ้นมาเต็มอยู่ค่ะนี่ ฝานเนาะอุ้ย แกงมัน หอมหอมจ้ะนี่ พี่ ขนาดมาตัดเมื่อวานนี้เนาะค่ะเมื่อวานนี้ นอออกเต็มเลยค่ะ แท่งขึ้นทั้งข้าง ออกขักออกแน่ ที่ได้คือเก่าค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง จีนูน กำลังลงค่ะพี่น้อง เปิดเบื้องเนาะค่ะอันนี้เป็นต้นยูคาเนาะค่ะนี่สวนของเจ้าของเองจ้ะนี่ แต่ว่าของผู้อื่นอย่าไปขุดเด้อค่ะมันจะได้ <laughs> ยูคาเจ้าของเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะจะพาลองขุดเบื้องค่ะพี่น้องมีจักตูนควายบ่ค่อยใหญ่ปานใดจ้ะนี่ ขี้ควาย พามาเลาะเบิ่ง ขุดบ่เป็นก็บ่เห็นเด้อค่ะแมงจีนูนนี่ มันบ่ทัน เห็นแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หนึ่งตัว ว้าว อุ้ย ว้ายพี่น้อง นี่ค่ะ ตัวที่สองแล้วค่ะ พี่ อาจจะเนี่ยไม่เห็นแล้วค่ะเนาะ ค่ะ สามจ้ะ ปีกรุดเลย ตัวที่สี่จ้ะ นี่ค่ะ สี่ มีอีกอยู่จ้ะนี่ นี่ค่ะ ในห้าโตค่ะ ต้นนี้หน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวพาขุดหาใหม่ เอาใส่ขวดก่อนค่ะ นี่ นี่ ของดีอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง หาอยู่หากิน ทำทงไฮ่ทงนานะคะพี่น้อง เลาะห้วย นี่ ขวดนี่กะเจาะฮูนะคะ ทั้งข้าง บ่ได้เอาไอ้ถังมานำ เพราะว่ามาส่องเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะ ว่ามันจะมีหรือบ่ ลงบ่ปานใดจ้ะนี่ กำลังเริ่มลงขึ้น ต้นยูคานี่บ่ตายเด้อ ปีที่แล้วสาวพระเดชก็มาขุดนี่ ปิดไว้คือเก่า แต่ดินเพิ่นฟูๆเด้อ เพิ่นก็ลงอีกจ้ะนี่ มันขี้ควายอยู่กัน เครือเนาะ เครือหลาย มันขังบ่ทันแปลนอยู่กัน ค่ะ ขี้ควายแมงจีนูนค่ะพี่น้อง จีนูนแดงบ้านเฮาเนาะค่ะนี่ มันจะหอมจ้ะ จะบ่ขมเด้อค่ะ จีนูนแดง ขุดกันเลยจ้า ว้าย หาอยู่ค่ะ <laughs> โอ้ย สับเลยจ้ะนี่ แต่ว่าถึกปีกค่ะ เนี่ย ใส่ขวดก่อนเนาะ มีจักโตเนาะ ตัวนี้ ก็สิอยู่ตื้นแท้ ตัวเดียวบ่ ขุดแฮงก็บ่ได้ ย้านถืกอันเจ้าของเนาะ นี่กำลังลงค่ะมีตัวเดียว อันนี้เนาะมันมีแตนล่ามนำกันอยู่นี่ ก็บ่ได้ถือกล่องเข้ามาเนาะแต่ว่าก็ลองขุดเบิ่งแล้วค่ะนี่ นี่พี่น้อง นี่ค่ะ ลองขุดเบิ่งมีเซ้ยจ้ะ เดี๋ยวจะพาเก็บใส่ขวดเอ้ยเก็บใส่ขวดจ้า นี่ค่ะ เกือบมีจันตัวหนึ่ง เห็นแวบๆอยู่กันนี่ ดุดไว้ไว้จัน ตัวที่สองเนาะ นี่ค่ะ ตัวที่สาม นี่ที่นู่นมูลหน่อยจ้ะ หักดูขาเด้อ ดินยังเปียกอยู่นี่ มีสามตัวค่ะ ลงมาท่านหลาย นี่ค่ะ ที่อัน มีจักตัวเนาะ แต่ว่าดินก็ผุๆอยู่ค่ะนี่ ก็บ่ทันเห็นอยู่ แวบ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  เจอแล้วค่ะหนึ่งตัว ขุดออกกว้างๆก่อนจ้ะนี่ อุ้ยดิน อีกประมาณ คิดว่าบ่เกิน4-5 มื้อนี่ค่ะจะลงคักอยู่ ใช่ล่ะเห็นอยู่หัน ดินมันผุมาทางนี้ไหม อุ้ย นี่ค่ะ แต้มแรกค่ะพี่น้อง ต้นนี้ กำลังเพาะ มีตัวเดียวบ่ มันก็เห็นตัวเดียวแล้วจ้ะ ที่หน่อยเถอะ ขวยบ่ค่อยใหญ่ อ้าว ตัวเดียวจ้ะ ก็มาเบิ่งอีก ขวยบ่ใหญ่ค่ะ ขี้ขวย น่าจะประมาณตัวหนึ่งนี่แหละค่ะ เกือบค่ะ นี่ไปแป๊บเดียว นี่ค่ะ ตัวเดียวเนาะ นี่ตัวเดียวจ้ะ ทมไว้ นี่เนาะค่ะ แมงจีนูนค่ะ นับเบิ่งแล้วได้ 22 โตเนาะค่ะ ก็จะปะ นี่เนาะค่ะ จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งแมงจีนูนค่ะ หลังจากที่ไปขุดมาแล้วเนาะ ได้ 22 โตค่ะพี่น้อง เอาให้หลานเนาะค่ะ สองโต หลานเพิ่นอยากได้ บ่เคยเห็นแมงจีนูนเนาะ หลานเพิ่นเอาไปเล่น ก็จะพาไปขุดอีกค่ะพี่น้อง อันนี้เอาไว้ก่อนเนาะค่ะ ไปหาหมู่เพิ่นใส่อีกค่ะพี่น้อง มีได้เทิงจีนูน ได้เทิงหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้อง หมานๆ คือเก่าจ้า